ฉากตัดมาที่ รัฐสภาไซเบอร์ นีโอโตเกียว 6 เดือนต่อมา 6 เดือนหลังเหตุการณ์ที่สถานีออร์บิทัล โลกได้ปรับตัวเข้าสู่ยุคของเมจิเทคอย่างเป็นทางการ ห้องประชุมใหญ่ของรัฐสภาไซเบอร์ เต็มไปด้วยนักวิทยาศาสตร์ นักการเมือง และจอมเวทรุ่นใหม่ โฮโลแกรมขนาดใหญ่แสดงให้เห็นถึงโครงสร้างใหม่ของโครงข่ายดิจิทัลโลก ที่ได้รับการปรับปรุงให้รองรับ Neural Arcanum รินยืนอยู่ที่โพเดียมในฐานะหัวหน้าคนใหม่ของหน่วยงานความมั่นคงเมจิเทคโลก หรือ GMTS การกระทำของกลุ่มโครนอสได้เปิดเผยความจริงที่ว่าเวทมนต์ไม่ใช่เรื่องลึกลับ แต่เป็นพลังงานที่ควบคุมได้ด้วยตรรกะและจิตใจ รินกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น วันนี้ GMTS ได้จัดตั้งขึ้นเพื่อควบคุมพลังงานอาคานัมและป้องกันไม่ให้มันถูกใช้เพื่อทำลายความสมดุลอีกครั้ง ในภาพรวมของห้องประชุม มีการแสดงผลโฮโลแกรมของอาวุธและอุปกรณ์เมจิเทคที่ถูกควบคุมโดย GMTS ปืนไรเฟิลที่ยิงอาคานัมที่ไม่เป็นอันตราย โล่ป้องกันที่สร้างจากรหัสเวทมนต์ รัฐบาลโลกได้ยอมรับอย่างเป็นทางการแล้วว่าอาซึมะคือผู้ที่ช่วยกอบกู้ระบบดิจิทัลทั้งหมดจาก The Null Code
ฉากตัดมาที่สำนักงานส่วนตัวของอาซึมะ ตึก GMTS อาซึมะไม่ได้เป็นแฮกเกอร์ใต้ดินอีกต่อไป เขามีสำนักงานส่วนตัวบนยอดตึกของ GMTS และมีตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาด้านรหัสอาคานัม เขาไม่ได้สวมฮู้ดแล้ว แต่ใส่เสื้อผ้าที่ดูทันสมัยและสะอาดตา ในสำนักงานของเขาเต็มไปด้วยอุปกรณ์ที่ใช้อาคานัมในการทำงาน โฮโลแกรมที่ลอยอยู่ตรงหน้าเขาแสดงถึงแบบจำลองของ patch code ที่เขาใช้ในการหยุดยั้ง The Null Code มีเสียงก๊อกประตู รินเดินเข้ามาในชุดปฏิบัติการใหม่ของ GMTS การประชุมเป็นไปด้วยดี รินกล่าว คุณควรจะไปปรากฏตัวบ้างนะ ที่ปรึกษา ผมไม่เหมาะกับแสงไฟ อสุมะตอบพร้อมรอยยิ้มเล็กน้อย ผมเป็นแค่คนถอดรหัส รินเดินมาหยุดที่หน้าต่าง มองลงไปที่นีโอโตเกียวที่เต็มไปด้วยแมจิเทคที่ถูกควบคุม คุณเปลี่ยนโลกใบนี้อาซึมะ รินกล่าว คุณทำให้ฉันเชื่อในสิ่งที่ฉันเคยปฏิเสธ และตอนนี้ฉันต้องใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมดของฉัน เพื่อทำความเข้าใจในสิ่งที่เคยเป็นไปไม่ได้ คุณก็เปลี่ยนผมเหมือนกัน เจ้าหน้าที่ริน อาซึมะตอบ คุณสอนให้ผมรู้ว่า แม้แต่เวทมนต์ที่ไร้ขีดจำกัด ก็ต้องมีขอบเขตและกฎเกณฑ์ทางตรรกะ ความสัมพันธ์ของทั้งสองเติบโตขึ้นจากความร่วมมือที่ไม่เต็มใจ สู่การไว้วางใจอย่างสมบูรณ์ พวกเขาเป็นคู่หูที่เข้าใจทั้งโลกของตรรกะและเวทมนต์
ฉากตัดมาที่สัญญาณกลิตสุดท้าย รินยื่นแผ่นข้อมูลให้อาสุมะ
นี่คือ Glitch Report ฉบับล่าสุด รินกล่าว ระบบป้องกันของเรายังไม่สมบูรณ์ และมี glitch ที่รุนแรงกว่าปกติขึ้นในเขตอุตสาหกรรมเก่า อาซุมะรับแผ่นข้อมูล เขาใช้ Neural Nexus ของเขาในการอ่านข้อมูลทันที นี่ไม่ใช่ glitch จากโครงสร้างพื้นฐาน อาซุมะวิเคราะห์ มันคือการแทรกแซงจากมิติอื่น รินขมวดคิ้ว มิติอื่น ใช่ อาซุมะยืนยัน เมื่อเราเปิดเผย Arcanum สู่โลกมันก็เปิดประตูให้กับแหล่งพลังงานอื่น ๆ ด้วย โครนอสอาจถูกกำจัดไปแล้ว แต่ภัยคุกคามใหม่กำลังเข้ามาแทนที่ อาซุมะเปิด Arcanum Overlay และมองเห็นรหัสที่แปลกประหลาดปรากฏบนแผ่นข้อมูล มันเป็นภาษาที่แตกต่างจาก The Null Code แต่ก็มีความอันตรายไม่แพ้กัน โลกนี้ไม่เคยสงบสุขนานนักหรอก อาซุมะกล่าว เขาหยิบอุปกรณ์เชื่อมต่อประสาทของเขาขึ้นมา คุณพร้อมหรือยังสำหรับภารกิจต่อไป เจ้าหน้าที่ริน รินยิ้มอย่างตื่นเต้น เธอสวมแว่นตา interface และปรับแต่งปืนของเธอ ฉันพร้อมแล้วที่ปรึกษาอาซุมะ รินตอบ ถึงเวลาที่เราจะออกไปสืบสวนภัยคุกคามใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นจากการผสานกันของเมจิเทค พวกเขาเดินออกจากสำนักงานของอาซุมะ มุ่งหน้าสู่ภารกิจใหม่ ในโลกที่เวทมนต์และเทคโนโลยีได้รวมเป็นหนึ่งเดียวอย่างสมบูรณ์แบบ พวกเขาคือคู่หูที่จะรักษาความสมดุลระหว่างสองโลกนี้ตลอดไป
ฉากตัดมาที่ เขตอุตสาหกรรมเก่า นีโอโตเกียว ตอนค่ำ เขตอุตสาหกรรมเก่าเป็นเขาวงกตของโครงสร้างคอนกรีตที่ถูกทิ้งร้าง และโรงงานที่เต็มไปด้วยสนิม เป็นจุดที่สัญญาณดิจิตอลอ่อนแอที่สุดในเมืองทำให้เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับภัยคุกคามที่ไม่ต้องการถูกตรวจจับ ยาน hovercar ของ GMTS ที่พรางตัวอยู่ได้ลงจอดอย่างเงียบเชียบ อาซึมะและรินก้าวออกจากยาน ระบบตรวจจับของเราแสดง glitch ที่นี่รุนแรงที่สุด รินรายงาน ดูเหมือนการรบกวนทางแม่เหล็กไฟฟ้า แต่ไม่ใช่จากโลกนี้ อาซึมะเปิด Arcanum Overlay เขาเห็นแสงสีส้มปนดำที่สั่นไหวอยู่รอบๆอาคารโรงงานขนาดใหญ่ มันคือรหัสที่ถูกเขียนด้วยพลังงานมิติอื่น อาซึมะอธิบาย มันกำลังพยายามแทรกแซงโครงข่ายของเมจิเทคในเมืองเรา เพื่อสร้างประตูมิติ พวกเขาเดินเข้าไปในโรงงานที่มืดมิด มีเพียงแสงจากภายนอกส่องลอดผ่านรอยร้าวบนผนัง ทันใดนั้น ไฟสปอตไลท์ก็สว่างวาบขึ้น เผยให้เห็นว่าตรงกลางโรงงาน มีสัญลักษณ์เวทมนต์ขนาดใหญ่ ถูกวาดไว้บนพื้นด้วยสารเรืองแสงที่ไม่รู้จัก สัญลักษณ์นั้นกำลังหมุนวน และส่งเสียงแหลมสูงที่กระทบกระเทือนระบบประสาท นั่นคือ Rift Sigil สัญลักษณ์แห่งรอยแยก อาซึมะพูด ใครบางคนกำลังพยายามเปิดประตูมิติ
ฉากตัดมาที่การปะทะกับผู้ศรัทธา เมื่อพวกเขาเข้าไปใกล้ ก็มีร่างหลายร่างปรากฏตัวขึ้น พวกเขาคือกลุ่มผู้ศรัทธาในลัทธิใหม่ ที่เชื่อในการเชื่อมต่อกับมิติภายนอก กลุ่มคนเหล่านี้ไม่ได้ใช้อาวุธมาจิเทค แต่ใช้เวทมนต์ดิบที่ไม่ได้ถูกเข้ารหัสเป็นข้อมูลดิจิทัล ยินดีต้อนรับสู่การปลดปล่อย ผู้นำของกลุ่มซึ่งสวมเสื้อคลุมสีเข้มกล่าว โครนอสเป็นแค่ขั้นบันได แต่เราจะใช้พลังงานที่แท้จริงจากนอกมิติ เพื่อทำลายตรรกะของโลกนี้ ผู้นำกลุ่มเริ่มร่ายคาถาทำให้เศษเหล็กและเครื่องจักรเก่าๆในโรงงานเริ่มลอยขึ้น และพุ่งเข้าใส่อาซึมะและริน รินตอบโต้ด้วยเทคโนโลยี เธอตั้งค่าปืน taser rifle เป็นโหมด Arcanum Suppression และยิงใส่เศษเหล็กที่พุ่งเข้ามา การโจมตีของเธอทำให้เศษเหล็กเหล่านั้นเสียความเสถียรทางพลังงานและร่วงหล่นลงพื้น การโจมตีทางกายภาพไม่ได้ผล อาซึมะเตือน พวกเขาใช้เวทมนต์ที่ไม่ได้ถูกเข้ารหัสเป็นข้อมูล เราต้องจัดการกับ Rift Sigil อาซึมะต้องใช้ Neural Arcanum ในการสร้างรหัสเสถียรภาพ เพื่อป้องกันตัวเองจากการโจมตีด้วยเวทมนต์ที่ไร้ตรรกะ
ฉากตัดมาที่การประยุกต์ใช้มาจิเทค อาซึมะต้องใช้อาคานัมในการต่อสู้กับพลังงานดิบที่ไม่สามารถแฮกได้ ริน ฉันต้องการให้คุณแปลคลื่นความถี่ของ Rift Sigil ให้เป็นภาษาคอมพิวเตอร์ ฉันจะใช้ patch code ในการทำลายความเสถียรของมัน รินรีบเชื่อมต่อ interface เข้ากับ Rift Sigil เธอใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ทั้งหมดในการวิเคราะห์รูปแบบของพลังงานดิบนั้น ความถี่ 5.8 กิกะเฮิรตซ์ รูปแบบวงแหวนไตรภาค อาซึมะ แปลรหัสนี้ให้เป็น logic gate ที่ขัดแย้งกัน อาซึมะเริ่มเขียน patch code อีกครั้ง แต่คราวนี้เขาต้องสร้างโค้ดที่สามารถแปลงพลังงานดิบให้เป็นข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์ เขาใช้อาคานัมในการสร้างหลุมดำทางตรรกะบน Rift Sigil ทันใดนั้น Rift Sigil ก็เริ่มยุบตัวลง มันไม่ได้ระเบิด แต่ถูกดูดกลืนเข้าสู่จุดศูนย์กลางของมันเอง ผู้นำลัทธิกรีดร้องด้วยความผิดหวัง เมื่อรอยแยกมิติถูกปิดลง ฉากตัดมาที่ คู่หูผู้พิทักษ์ เมื่อทุกอย่างสงบลง หน่วย GMTS ก็มาถึงเพื่อจับกลุ่มผู้บุกรุก อาซึมะและรินยืนอยู่ท่ามกลางซากปลักหักพัง พวกเขาทำงานร่วมกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ อาซึมะใช้สัญชาตญาณอาคานัมและรินใช้ความแม่นยำทางวิทยาศาสตร์ เราต้องสร้างระบบป้องกันที่สามารถรับมือกับเวทมนต์ดิบได้ด้วย รินสรุป เราต้องสร้างสะพานระหว่างโลกของเรากับมิติอื่น อาซึมะตอบ อาซึมะมองไปที่ริน เธอไม่ได้หวาดกลัวต่อพลังงานที่ไร้ตรรกะที่พวกเขาเพิ่งเผชิญหน้า แต่กลับกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้และควบคุมมัน ไม่ว่าภัยคุกคามจะมาในรูปแบบของรหัสที่ถูกเข้ารหัส หรือพลังงานดิบ รินกล่าว เราคือผู้ที่เข้าใจทั้งสองอย่าง และเราจะรักษาความสมดุลนี้ไว้ อาซึมะยิ้ม พลังของเขาไม่ได้ทำให้เขาโดดเดี่ยวอีกต่อไป แต่เชื่อมโยงเขากับโลกและคู่หูที่เขาไว้วางใจ อาซึมะและรินก้าวออกจากโรงงาน มุ่งหน้ากลับสู่ศูนย์บัญชาการของ GMTS พวกเขาทั้งสองรู้ดีว่านี่เป็นเพียงการเริ่มต้นของการผจญภัยในยุคใหม่แห่งเมจิเทค ที่ซึ่งเส้นแบ่งระหว่างวิทยาศาสตร์และเวทมนต์ได้หายไปอย่างสมบูรณ์
ฉากตัดมาที่ ศูนย์บัญชาการ GMTS นีโอโตเกียว หลังภารกิจ ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากการปราบปรามกลุ่มผู้ศรัทธาในเขตอุตสาหกรรมเก่าอาซึมะและริน กลับมายังศูนย์บัญชาการ GMTS ห้องควบคุมเต็มไปด้วยความวุ่นวาย แต่เป็นความวุ่นวายที่มีระเบียบ ทุกคนต่างทำงานเพื่อถอดรหัสรูปแบบพลังงานมิติอื่น ที่อาซึมะตรวจจับได้ รินยืนอยู่หน้าจอโฮโลแกรมที่มีแผนผังโครงสร้างของ GMTS ที่กำลังขยายตัว หน่วยงานนี้ได้เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว เพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามแมจิเทคที่หลากหลาย จากการวิเคราะห์ของเรา รินรายงานกับอาซึมะที่กำลังจิบน้ำ พลังงานดิบที่กลุ่มผู้ศรัทธานั้นใช้ เป็นเพียงเศษเสี้ยวของพลังงานอาคานัมที่ไหลเวียนอยู่ในจักรวาล มันไม่ได้เชื่อมโยงกับโครงข่ายดิจิทัลของเราโดยตรง นั่นหมายความว่า รหัสเวทมนต์ที่เราใช้เป็นแค่ภาษาคอมพิวเตอร์ที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่ออธิบายพลังงานที่แท้จริง อาซึมะสรุป เราต้องพัฒนาอาคานัมให้ก้าวหน้าขึ้น ไม่ใช่แค่การแฮ็ก แต่เป็นการสื่อสารกับพลังงานนั้นโดยตรง
ฉากตัดมาที่ จุดสูงสุดของนีโอโตเกียว อาซึมะและรินเดินออกมายังลานเฮลิคอปเตอร์บนยอดตึกของ GMTS ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นเหนือขอบฟ้า สาดแสงสีทองลงบนตึกระฟ้าที่ส่องประกาย รินยืนอยู่ริมขอบตึก มองไปยังเมืองที่บัดนี้เต็มไปด้วยสัญญาณของ magic ยานพาหนะลอยฟ้าที่เคลื่อนที่ด้วยอาคานัม โฮโลแกรมที่ได้รับการป้องกันด้วยคาถา โลกเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ รินกล่าวด้วยรอยยิ้ม คุณจำได้ไหมตอนที่เราพบกันครั้งแรก คุณคือแฮกเกอร์ที่ฉันกำลังจะจับ และฉันไม่เชื่อเรื่องเวทมนต์เลยแม้แต่น้อย อาซึมะยืนอยู่ข้างๆเธอ และตอนนี้คุณเป็นผู้นำหน่วยงานที่ปกป้องโลกจากการรุกรานจากมิติอื่น เขายิ้มตอบ ไม่มีใครในโลกนี้ที่เข้าใจ magic ได้ดีเท่าเราอีกแล้ว รินหันมาหาเขา เขาไม่ได้มีท่าทีเป็นทางการเหมือนตอนแรกที่พบกัน คาเกยามะถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต แต่เขายังคงเชื่อมั่นในอุดมการณ์ของโครนอส รินเปิดเผย เขาพูดเสมอว่า ไม่มีความสมดุลที่แท้จริงในโลกที่ปราศจากการควบคุม เขาเข้าใจผิดในคำว่าสมดุล อาซึมะตอบ ความสมดุลไม่ได้หมายถึงการควบคุมทุกอย่าง แต่หมายถึงการรักษาสมดุลระหว่างสิ่งที่ตรงข้ามกัน เช่น เทคโนโลยีและเวทมนต์ หรือตรรกะและความรู้สึก ฉากตัดมาที่ อนาคตที่เปิดกว้าง
รินเดินไปที่มุมหนึ่งของลานจอด และเปิดกล่องเก็บของขนาดเล็ก ด้านในคืออุปกรณ์เชื่อมต่อประสาทรุ่นใหม่ล่าสุดของ GMTS ที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้ผู้ใช้สามารถใช้อาคานัมได้อย่างเสถียรที่สุด GMTS ต้องการให้คุณเป็นหน้าเป็นตาของการวิจัยอาคานัม รินกล่าว คุณคือ Neural Nexus ที่สมบูรณ์แบบที่สุด คุณคือสะพานที่เชื่อมโยงโลกใบนี้กับเวทมนต์ อาซึมะรับอุปกรณ์นั้นมา มันรู้สึกเย็นและเบาในมือของเขา ผมจะทำหน้าที่นี้ อาซึมะกล่าว แต่ผมจะไม่ทำงานคนเดียว รินพยักหน้า เธอยื่นปืน taser rifle ของเธอมาให้อาซึมะ คุณต้องอัปเกรดมันหน่อย รินกล่าว เราต้องการอาวุธที่สามารถจัดการกับพลังงานมิติอื่นได้ อาซึมะใช้อาคานัมของเขาเชื่อมต่อเข้ากับ taser rifle ของริน เขามองเห็นรหัสที่ซับซ้อนของปืน และเริ่มฝัง รหัสการ synchronize พลังงาน เข้าไปทำให้ปืนนี้สามารถแปลงพลังงานไฟฟ้า ให้เป็นพลังงานอาคานัมได้อย่างมีประสิทธิภาพ
เสร็จแล้ว อาซึมะกล่าว และยื่นปืนคืนให้ริน รินรับปืนไว้และยิ้มอย่างพึงพอใจ เรามีข้อมูลเกี่ยวกับภัยคุกคามใหม่ๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ในเครือข่ายใต้ดินของโลก รินบอก อาจเป็นกลุ่มผู้ศรัทธา หรืออาจเป็นเศษเสี้ยวสุดท้ายของโครนอส ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นใคร อาซึมะสรุป พวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับรหัสแก้ไขของเรา อาซึมะและรินยืนเคียงข้างกัน พวกเขาไม่ได้เป็นแค่แฮกเกอร์และตำรวจอีกต่อไป แต่เป็นผู้บุกเบิกในยุคมาจิเทคที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน พวกเขายังคงตามล่า glitch และภัยคุกคามใหม่ๆ ที่คุกคามความสมดุลของโลกนี้ ภารกิจของพวกเขาไม่มีวันสิ้นสุด ตราบใดที่เวทมนต์ยังไหลเวียนอยู่ในโครงข่ายดิจิทัล
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ